สำหรับปี 2568 ที่กำลังจะผ่านพ้นไปของชาวลัคนาราศีกันย์ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงปีที่หลายๆคนคุณจะรู้สึกนะคะว่าชีวิตของคุณมันมีความเอี่ยงวะ เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย คือเหมือนมันจะดีนะคะ แต่มันก็ยังไม่พุ่งพอ หรือบางทีก็เหมือนจะร้ายแหละ แต่ก็กลายเป็นว่าคุณสามารถผ่านมันมาได้โดยตลอดคู่ดาวราหูกับดาวเสาร์ในภพอริก็ถือว่ายังเป็นคู่ดาวที่ยังสร้างความยุ่งยากลำบากใจ ทำให้คุณต้องเจอกับปัญหาจุกจิกอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกน้องบริวารหรือคนรอบข้างที่ไม่ได้ดั่งใจ เอาล่ะแม่หมอก็อยากจะบอกกับชาวกันนะคะ ว่าใจเย็นๆนะคะ คนเก่ง หายใจเข้าลึกๆค่ะ เพราะว่าปี 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้ กราฟชีวิตของคุณจะพุ่งทะยานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงิน หรือว่าเรื่องของโชคลาภที่ต้องบอกเลยค่ะว่ามันจะมีความโดดเด่นแบบที่ใครก็ฉุดคุณไว้ไม่อยู่ แต่ว่าในความปังนั้นก็ยังมีจุดที่คุณจะต้องระวังเช่นกัน โดยเฉพาะในเรื่องของหัวใจนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะทำให้หลายคนนะคะ คุณอาจจะต้องเสียน้ำตาได้เช่นกัน เนื่องเพราะว่าดาวพระเสาร์กำลังจะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดของคุณแบบเต็มๆ เอาล่ะค่ะ ถ้าหากพร้อมแล้วก็ไปฟังกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนากันย์ราศีกันย์ทุกๆท่านนะคะ และก่อนที่แม่หมอจะพาไปเจาะลึกดวงชะตาในปี 2569 เราก็มาดูภาพกว้างของดวงดาวบนท้องฟ้ากันก่อนนะคะ โดยตามหลักของโหราศาสตร์จีนนะคะ ในปีนี้เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีมะเมียธาตุไฟ ปีม้าไฟ อย่างเป็นทางการในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะคะ ภาพลักษณ์ของปีม้าธาตุไฟนะคะ ก็จะคือความรวดเร็วความว่องไวและความร้อนแรง สำหรับชาวกันนะคะ ซึ่งเป็นชาวราศีธาตุดิน ถือว่าไฟของปีม้าในปีนี้ จะมาช่วยเผาให้ดินแข็งแกร่งมากขึ้น ปีนี้คุณจะอยู่นิ่งไม่ได้นะคะ ชาวกันคุณจะต้องมีความกระตือรือร้น มีไฟในการทำงานที่ลุกโชน ใครที่เคยเฉยๆนะคะ ปีนี้ถือว่าอาจจะดีดเป็นม้าเลยก็ว่าได้ส่วนวันตรุษจีนนะคะ ปีนี้จะตรงกับวันที่ 17 กุมภาพันธ์เนาะ ใครที่จะไปแก้ชงไปไหว้เจ้าเสริมดวงนะคะ ก็รอหลังตรุษจีนก่อนคุณค่อยจัดเต็มนะคะ ปีนักกษัตริย์ที่ชงในปีนี้ก็จะเป็นคนที่เกิดในปีชวดหรือว่าปีหนูนะคะ ส่วนปีชงร่วมลดหลั่นลงมานั้นก็จะเป็นผู้ที่เกิดในปีเถาะปีมะเมียและก็ปีระกา ชาวกันท่านใดที่เกิดใน 4 ปีนักกษัตริย์นี้คุณอย่าเพิ่งจิตตกอย่าเพิ่งกังวลนะคะ แคปหน้าจอนี้ไว้ค่ะ แม่หมอได้ทำคำทำนายแบบสั้นๆย่อๆและก็วิธีแก้ไว้ให้แล้วนะคะ เอาล่ะทีนี้เราก็มาดูการโคจรของดวงดาวกันบ้างนะคะ ปีนี้ถือว่าดาวใหญ่จะย้ายกันให้วุ่นค่ะ และก็ยังจะส่งผลเข้าสู่ตัวคุณแบบเต็มๆ เริ่มต้นกันที่ดาวเสาร์เทพเจ้าแห่งความอดทนดาวประธานฝ่ายบาปพเคราะห์นะคะ ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ค่ะ ดาวเสาร์จะย้ายจากราศีกุมย้ายออกจากภพอรินะคะ เข้าสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นภพปัตตนินะคะ เรียกว่าการย้ายรอบนี้ดาวเสาร์จะย้ายมาเล็งลัคนาเกิดของคุณเป็นเวลาประมาณ 2 ปีครึ่งฟังแม่หมอนะคะ ชาวกันย์ สำหรับดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาในทางโหราศาสตร์ต้องบอกเลยค่ะว่ามันจะเป็นจุดที่เปราะบางในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ภาษาหมอดูนะคะ เขาก็จะเรียกกันว่าดวงพินทุบาท ดวงแตกดวงช้ำในเรื่องของคนรักคู่ครองเอาล่ะถือว่าดวงดาวอาจจะส่งผลทำให้คนที่มีคู่มีแฟนเนาะในปีนี้ถือว่าความสัมพันธ์จะถูกทดสอบอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะ เช่นแฟนของคุณอาจจะป่วยไข้ไม่สบาย หรืออาจจะมีภาระหนี้สินมีปัญหาให้คุณต้องช่วยเหลือ บางคู่ก็จะต้องทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้ความอดทนแบบสุดๆนะคะ จะเป็นปีที่ความรักของคุณนะคะ มันจะมีทั้งความอึดอัดและก็กดดันเข้ามาอย่างเข้มข้นค่ะส่วนคนที่โสดนะคะ ปี 2 ปีนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนอายุมากกว่าคุณ หรือบางทีจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนมีตำหนิเข้ามาพัวพัน ความรักของคุณจะไม่ใช่แนวหวานแหววนะคะ แต่ก็จะเป็นแนวคู่สร้างคู่สม ที่จะต้องช่วยกันทำมาหากิน และถ้าหากมีใครที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกหนักแน่นขึ้น เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ คนคนนั้นก็อาจจะเป็นคู่แท้ของคุณก็ได้ส่วนในด้านดีของดาวเสาร์ที่เล็งลัคนานะคะ นั่นก็แปลว่าคุณจะมีหุ้นส่วนมี partner เข้ามาช่วยงาน มีโอกาสจะได้เซ็นสัญญาจ้างงานในระยะยาว งานอาจจะหนักขึ้นนะคะ และใครที่กำลังกลัวดาวเสาร์ที่ย้ายเข้ามาเล็งคุณก็อย่าเพิ่ง panic ล่วงหน้านะคะ แม่หมอบอกนะคะ ชาวกันย์ว่าทุกๆคนนั้นล้วนต้องการดาวเสาร์ในชีวิต ใครที่ไม่มีดาวเสาร์ชีวิตมันก็จะไปถึงความสำเร็จได้ยากค่ะ เพราะดาวเสาร์เป็นดาวของความอดทน เป็นตัวแทนของความทะเยอทะยาน ความแน่วแน่ แม้จะต้องเจอกับปัญหาเจอกับความลำบากแค่ไหน คนที่มีดาวเสาร์ที่แข็งแรงนี่แหละ ต่อให้เจอกับอะไรที่มันยากแค่ไหนมันก็ไม่ตาย มีแต่จะแกร่งขึ้นเก่งขึ้นดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่ดาวเสาร์เข้ามาทำมุมกับดวงชะตานะคะ ก็คือการที่คุณจะต้องไปเจอกับบททดสอบยากๆเข้ามา เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้เนาะว่าชีวิตจริงมันโหดร้าย และก็จะต้องดิ้นรนหาวิธีว่าจะต้องรับมือกับมันยังไง ถือว่าดาวเสาร์จะเป็นดวงดาวที่ทำให้คุณเข้าใจชีวิต เข้าถึงสัจธรรม และรู้ถึงศักยภาพในตัวเองนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าชาวกันจะต้องเผชิญบททดสอบที่ยากจากดาวเสาร์ แต่ข่าวที่ดีที่สุดของคุณในปีนี้ถือว่าจะมาพร้อมกับการโคจรของดาวพฤหัสบดี เอาล่ะถึงแม้ว่าดวงดาวอาจจะโคจรผิดปกตินะคะ แต่แม่หมอก็มองว่าดวงดาวจะยังโคจรอยู่ในมุมที่เกื้อหนุน ให้คุณนั้นจะได้พบลาภใหญ่เงินใหญ่ หรือว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในรอบ 12 ปีโดยในช่วงแรกค่ะก็คือตั้งแต่ต้นปีนะคะ มกราคมไปจนถึง 31 พฤษภาคม ดาวพฤหัสจะโคจรอยู่ในราศีมิถุนโคจรในเรือนการงาน มีมาตรฐานเป็นอุจจาวิราช ถึงแม้ว่าดวงดาวจะโคจรอ่อนกำลังนะคะ แต่เมื่อโคจรอยู่ในบ้านของดาวพุธ ก็ถือว่าจะให้ผลดีกับชาวกันนะคะ ในรูปแบบของการทำงานการค้าขาย การทำธุรกิจค่ะใครที่รอเลื่อนขั้นรอโปรโมทรอปรับตำแหน่งช่วงครึ่งปีนี้นะคะ ก็ถือว่าคุณยังมีลุ้น เพราะผู้ใหญ่จะเห็นผลงานเจ้านายจะรักจะหลง งานราชการงานประจำงานออฟฟิศช่วงนี้ถือว่าทำแล้วยังรุ่งโรจน์อยู่นะคะ ส่วนคนที่ค้าขายก็เป็นจังหวะที่วาจาจะเป็นทรัพย์ให้กับคุณ ขอแค่พูดให้มีหลักการ พูดให้น่าฟังมีเหตุผลความสำเร็จก็จะวิ่งเข้าหาคุณได้เช่นกัน หมายรวมไปถึงคนที่ยังโสดนะคะ ก็ถือว่าคุณมีโอกาสจะได้แฟนได้คนถูกใจในวงงานผ่านการทำงานในช่วงนี้นะคะ จังหวะต่อมานั้นนะคะ ก็ถือว่าน่าจะเป็นช่วงที่พีคที่สุดในรอบปีของคุณค่ะ นับจากเดือนมิถุนายนนะคะ ไปจนถึงสักประมาณวันที่ 20 ตุลาคมดาวพฤหัสบดีดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ ดาวแห่งความสำเร็จการขยับขยาย จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎค่ะ ซึ่งเป็นภพลาภะโชคลาภความสำเร็จนะคะ แถมยังจะโคจรเป็นมหาอุดอีกด้วย และนี่คือช่วงเวลาที่แม่หมออยากจะให้ชาวกันนะคะ ไปขีดเส้นใต้ ไปไฮไลท์ในปฏิทินกันได้เลยค่ะ เพราะว่าคุณนั้นมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้โชคลาภที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ 12 ปี โชคจะวิ่งเข้าหา มีโอกาสจะได้เงินก้อนโต บางทีจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะ จะได้เจอกับ connection ระดับ VIP เข้ามาช่วยพลิกชีวิต ตั้งแต่ช่วงกลางปีเป็นต้นไปเนาะชาวกันนะว่าจังหวะนั้นคุณหยิบจับทำอะไรมันก็จะเป็นเงินเป็นทอง การค้าการขายก็จะทำกำไรแบบก้าวกระโดด เพื่อนฝูงวงสังคมก็อาจจะชักชวนคุณไปร่วมลงทุนนะคะ ใครที่ทำธุรกิจออนไลน์ยอดขายก็จะดีเช่นกัน ถือว่านะคะตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นไปเนาะจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวกันจะต้องกอบโกยให้มากที่สุดนะคะ เพราะมีโอกาสที่คุณจะได้สร้างฐานะเป็นเศรษฐีใหม่กันเลยทีเดียว และนอกจากนี้ก็ยังเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังคาดหวังในเรื่องของสินทรัพย์หลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆ ใครที่อยากจะซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อคอนโดยวดยานพาหนะ ก็มีเกณฑ์นะคะที่คุณจะได้จับจองจะได้ซื้อเป็นเจ้าของกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะชาวกันปรากฏว่าในช่วงท้ายปีนะคะก็นับตั้งแต่ 20 ตุลาคมเป็นต้นไป ปรากฏว่าดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งก็จะเป็นภพวินาศเอาล่ะก่อนอื่นแม่หมอขอให้คุณนั้นอย่าเพิ่งตกใจกับคำว่าวินาศนะคะสำหรับในมุมดีๆนะคะวินาศก็จะแปลว่าเบื้องหลังความลับเอาล่ะในช่วงสิ้นปีปลายปีนะคะก็นะว่าน่าจะเป็นช่วงที่เหมาะกับการที่ชาวกันนะคะจะพาตัวเองไปอยู่เบื้องหลังไปเป็นที่ปรึกษาหรือเอาเงินที่คุณได้กอบโกยมานะคะในช่วงครึ่งปีก่อนหน้าไปลงทุนในสินทรัพย์ที่คนอื่นมองไม่เห็นนะคะเช่นไปซื้อที่ดินไปทำเรื่องของบ้านมือสองซื้อทองคำการลงทุนต่างประเทศคือในช่วงปลายปีสิ้นปีนี้เรียกว่าตัวของชาวกันอาจจะต้องทำตัวโลโปรไฟล์นะคะขอให้ทำตัวรวยเงียบๆเข้าไว้นะคะเพื่อที่จะได้ไม่มีใครมายืมตังมาล่อลวงเอาเงินเอาผลประโยชน์จากคุณนั่นเองนะคะ เอาละค่ะทีนี้เราก็มาปิดท้ายด้วยดาวพระราหูนะคะดาวแห่งนักเลงโตผู้ยิ่งใหญ่สำหรับในช่วงต้นปีนะคะดาวราหูก็ยังโคจรอยู่ในภพอริจะโคจรเข้มแข็งอยู่ในราศีกุมตรงนี้ก็ถือว่าอิทธิพลของดาวพระราหูจะส่งผลให้คุณนะคะจะต้องเจอกับปัญหาจะมีเรื่องให้คุณรู้สึกจุกจิกกวนใจอยู่ตลอดละค่ะแต่พอเข้าสู่วันที่ 22 พฤศจิกายนนะคะในช่วงปลายปีดาวพระราหูก็จะย้ายราศีครั้งใหญ่นะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรซึ่งก็เป็นภพปุตตะและก็ยังได้ตำแหน่งมหาจักรนั่นก็แปลว่าปลายปีนี้นะคะตัวของชาวกันมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ดูเหมือนว่ามันจะท้าทายและก็มีความเสี่ยงนะคะและตรงนี้แม่หมออาจจะมองว่าเป็นจุดที่คุณต้องระวังค่ะสำหรับใครเนาะที่มีแพลนว่าจะไปใช้เงินก้อนใหญ่หรือว่าไปลงทุนทำอะไรที่ตัวเองไม่ถนัดนะคะในช่วงสิ้นปีแม่หมอแนะนำว่าคุณจะต้องค่อยๆคิดค่อยๆเรียนรู้ศึกษาก่อนเพื่อที่จะได้เซฟตัวเองนะคะแต่ใครที่อยากมีลูกมีบุตรนะคะก็นับว่าปลายปีนี้คุณมีเกณฑ์จะได้ลูกได้บุตรบริวารนะคะในลักษณะที่อาจจะเป็นเด็กที่ดื้อนะคะแต่เก่งมากๆเลี้ยงยากก็จริงนะคะแต่ถ้าหากคุณใส่ใจให้ความรักก็ถือว่าลูกหลานจะเป็นอภิชาตบุตรนะคะจะนำชื่อเสียงที่ยิ่งใหญ่มาสู่วงตระกูลได้ในภายหลังนะคะ เอาละค่ะทีนี้เนาะเราก็จะมาถึงบทสรุปดวงชะตาในปี 2569 นะคะชาวกันทั้งหลายแม่หมอขอย้ำคำเดิมค่ะว่าปี 2569 นี้นะคะจะเป็นปีแห่งมหากาพย์ของความร่ำรวยจะเป็นปีทองของคุณถึงแม้ว่าดาวเสาร์ที่โคจรเล็งลัคนาจะทำให้คุณมีความรู้สึกเหนื่อยหนักมีความกดดันก็จริงแต่ต้องยอมรับว่าผลตอบแทนที่ได้มามันคุ้มค่าพอที่คุณจะได้ยกระดับเปลี่ยนชีวิตค่ะแม่หมอขอให้ชาวกันจงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะอดทนให้ได้เหมือนดาวเสาร์และฉลาดให้เหมือนกับดาวพฤหัสบดีรับรองได้เลยว่าความสำเร็จสิ่งที่คุณหวังอยู่มันจะไม่หนีไปไหนอย่างแน่นอนและสำหรับไทม์ไลน์ในปีนี้นะคะแม่หมอจะขอสรุปเป็น3ช่วงเวลาด้วยกัน เริ่มจากในช่วงแรกค่ะ เป็นช่วงที่เรียกว่างานรุ่งพุ่งสู่ดาว มกราคมนะคะ ไปจนถึง 31 พฤษภาคม ถือว่าจะเป็นจังหวะที่การงานจะนำเงินอย่างแท้จริง ช่วงนี้ขยันแล้วรวยนะคะ ชาวกัน งานประจำจะมีความโดดเด่นนะคะ งานค้างานขายก็ถือว่าจะปังไม่แพ้กัน แต่คุณก็อย่าลืมนะคะ ว่าพอหลังวาเลนไทน์ดาวเสาร์จะย้ายมาเล็งลัคนานะคะ ตรงนี้แม่หมอก็ขอให้คุณระวังนะคะ ในเรื่องของอารมณ์นะคะ ในเรื่องของความคิดมากคิดเยอะนะคะ สิ่งที่คุณควรทำในช่วงแรกนี้นะคะ ก็คือขอให้คุณจงโฟกัสในเรื่องของงานเข้าไว้ ใครที่ทำงานประจำพยายามเสนอหน้าให้เจ้านายเห็นนะคะ ขยันทำผลงาน ใครที่ค้าขายทำธุรกิจนะคะ ก็จะต้องขยันโปรโมท สร้างโปรไฟล์ให้ดี แล้วเครดิตการเงินลูกค้าจะวิ่งเข้าหาคุณเองค่ะ ส่วนสิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์กับแฟนกับคนรัก เป็นไปได้ก็อย่าใช้อารมณ์ตัดสินปัญหานะคะช่วงเวลาต่อมานะคะ ก็คือช่วงนาทีทองของเศรษฐีใหม่ ก็คือตั้งแต่มิถุนายนนะคะ ไปจนถึง 20 ตุลาคม ถือว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ของปีนี้ของคุณค่ะชาวกันย์ เพราะว่าดาวพฤหัสจะโคจรเป็นมหาอุดในภพลาภะ ส่งผลให้เจ้าชะตามีโอกาสนะคะ ที่จะมีลาภผลก้อนใหญ่เข้ามา หยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ บางทีก็จะมีโอกาสเข้าหาแบบไม่ทันตั้งตัวเพื่อนฝูง connection คนรักคู่ครองก็อาจจะนำพาลาภก้อนโตมาให้ สิ่งที่คุณควรทำในช่วงนี้นะคะ ก็คือการขยายธุรกิจการลงทุนนะคะ ลุยทำอะไรที่มันใหญ่ๆ ลุยทำโปรเจกต์ใหญ่นะคะ ขยันทำงานเข้าไว้ จะได้กอบโกยเงินสดเข้ากระเป๋าให้มากที่สุดนะคะ ส่วนสิ่งที่ต้องระวังแน่นอนค่ะว่าอย่ามัวแต่ทำงานจนลืมดูแลคนข้างๆแบ่งเวลาให้แฟนบ้างนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ที่เล็งลัคนานั้นนะคะ ก็ย่อมจะทำให้คุณกับแฟนมักจะมีปัญหากันค่ะ ในช่วงสุดท้ายนะคะ ก็คือช่วงที่ 3 เรียกว่าจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องซุ่มรวยแบบเงียบๆ ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมไปจนถึงสิ้นปี 2569 ดาวพฤหัสบดีนะคะ จะย้ายหลบมุมเข้าไปอยู่ในภพวินาศ ส่วนดาวพระราหูก็เข้าภพปุตตะพอดี จึงเป็นจังหวะที่คุณนั้นจะต้องทำตัวโลโปรไฟล์ พยายามทำตัวเรียบๆง่ายๆเข้าไว้จะดีที่สุดนะคะสิ่งที่ควรทำในช่วงนี้ก็คือนะคะ คุณสามารถที่จะเอาเงินที่มีไปลงทุนต่อยอดแบบไม่เปิดเผยไม่บอกใคร หรือไปซุ่มทำโปรเจกต์ลับๆนะคะ อย่าเพิ่งเปิดตัว หรือใครที่อยากเสี่ยงโชคนะคะ ปลายปีนี้ก็ถือว่าคุณมีลุ้นจะได้รางวัลใหญ่จากราหูที่โคจรเป็นมหาจักรนะคะ แต่มันก็มีทริคนิดนึงเนาะว่าคุณห้ามโพสต์ห้ามอวดหรือว่าห้ามโชว์ว่าคุณซื้อเลขอะไรก่อนที่จะออกรางวัลนะคะ ส่วนสิ่งที่จะต้องระวังนะคะในช่วงปลายปีสิ้นปีก็คือค่าใช้จ่ายที่เหมือนจะมีเข้ามามากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ก็จะต้องระวังบุตรหลานบริวารจะสร้างปัญหาสร้างเรื่องปวดหัวให้แต่สุดท้ายคุณก็จะแก้ไขได้อยู่นะคะ ทีนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายที่สายมูห้ามพลาดนะคะ แน่นอนค่ะว่าปี 2569 นี้โจทย์ใหญ่ของคุณก็คือดาวเสาร์ที่ย้ายมาเล็งลัคนานะคะ แล้วก็จะมีดาวพฤหัสโคจรเป็นมหาอุดในภพลาภะ ดังนั้นเนาะการมูของเราก็เรียกว่าจะต้องทั้งรับโชคและก็ป้องกันภัยไปพร้อมๆกันนะคะ และวิธีการแก้เคล็ดของดาวเสาร์ในปีนี้นะคะ ก็คือแม่หมอแนะนำให้คุณไปร่วมทำบุญเกี่ยวกับการสร้างถาวรวัตถุนะคะ เช่นซื้ออิฐหินปูนทรายสร้างโบสถ์สร้างศาลา หรือช่วยการบริจาคเงินซื้อที่ดินถวายวัดนะคะ ร่วมสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลก็ได้ และเคล็ดลับอีกประการนะคะ ก็คือให้เขียนชื่อเขียนนามสกุลของคุณนะคะ ลงบนแผ่นทองบนก้อนอิฐนะคะ แล้วก็อธิษฐานว่าขอให้ความหนักหน่วงในชีวิตในปีนี้จงไปลงที่สิ่งก่อสร้างนี้แทน ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าจงมั่นคงดั่งหินผา ปราศจากความทุกข์ใจ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นประเด็นในการที่จะได้เสริมโชคลาภจากดาวพฤหัสนะคะ ทำให้คุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินล้านดาวพฤหัสก็เป็นตัวแทนของพระสงฆ์และก็ผู้มีปัญญา ปีนี้แม่หมอแนะนำว่าขอให้ชาวกันเนาะเน้นไหว้พระสังกัจจายหรือว่าพระศิวลี ซึ่งเป็นตัวแทนของโชคลาภนะคะ พยายามหาโอกาสไปกราบไหว้ศาลหลักเมืองของจังหวัดที่คุณอยู่ เพื่อขอความมั่นคงในหน้าที่การงานขอความขยายตัวในเรื่องของธุรกิจการค้า และถ้ามีโอกาสเนาะก็ไปทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ให้ทุนการศึกษากับเด็กผู้ยากไร้อานิสงส์นี้นะคะ ก็จะช่วยให้คุณจะได้รับทรัพย์รับโชคจากดาวพฤหัสที่โคจรเป็นมหาอุดนะคะ เอาละค่ะสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้เนาะแม่หมอก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ และแม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวกันทุกคนเสมอนะคะ ปี 2569 ที่เข้ามานี้นะคะ งานก็ปังเงินก็เฮงแน่นอน ส่วนในเรื่องของความรักขอให้คุณจงหนักแน่นเข้าไว้แล้วคุณจะผ่านไปได้นะคะสำหรับใครที่พร้อมรวยไปกับแม่หมอนะคะ ก็ช่วยพิมพ์นะคะคำว่าการรับทรัพย์ใต้คอมเมนต์ให้แม่หมอชื่นใจกันหน่อยนะคะ เชื่อมั่นนะคะว่าปีหน้าปี 69 พวกเราจะรวยไปด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ